จากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทำเอาเดือดร้อนไปทั้งประเทศและทั่วโลก โดยล่าสุดตอนนี้ทางเพจ เฟซบุ๊ก ของพระพยอมได้ออกมาโพสต์คลิป พร้อมระบุข้อความว่าผลไม้กระจายบุญกับพระพยอม ช่วยเหลือสังคมแบบยกกำลังสอง ช่วยคนไทยร่วมช่วยเหลือสังคม ด้วยการร่วมโครงการ ผลไม้กระจายบุญ สั่งซื้อผลไม้สดๆจากวัดสวนแก้ว มอบเป็นกำลังใจให้กับแพทย์พยาบาล ที่ทำงานกันอย่างหนักในการรักษาคนไข้เอาชนะเชื้อไวรัส ส่วนการสั่งซื้อผลไม้กระจายบุญ เหมือนเป็นการทำบุญยกกำลังสอง คือสามารถช่วยได้ทั้งวัด และช่วยคนที่กำลังทำงานเพื่อสังคม และทางด้านของพระพยอมเองก็ยังได้แนะนำทางกองทัพ ให้แบ่งงบซื้ออาวุธมาซื้อผลไม้แจกจ่ายให้กับพลทหาร คนทำงานในสังกัด หรือนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ พร้อมทั้งเชิญชวนนายจ้างนำผลไม้วัดไปแจกจ่ายให้กับพนักงานหรือลูกจ้าง ให้เป็นน้ำใจร่วมในยามวิกฤต ส่วนทางวัดสวนแก้วเองก็ได้มาบอกว่าเปิดทำการปกติไม่ได้ปิด สืบเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ทางราชการสั่งห้ามทำกิจกรรมใดๆในวัด ซึ่งทางวัดก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และขอแจ้งข่าวนี้มายังประชาชนให้ทราบโดยทั่วกัน ซึ่งทางวัดเองก็บอกว่าปิดการทำกิจกรรมทุกอย่างแต่ไม่ได้ปิดวัด วัดก็ยังเปิดให้มีการนำสินค้าจากสาขาต่างๆของวัดสวนแก้วในต่างจังหวัดมาขายได้ตามปกติ รายได้จากการขายผลไม้นำมาช่วยเหลือคนชราคนงานรวมทั้งช่วยเหลือเด็กๆในด้านการศึกษาจึงขอเชิญร่วมกันช่วยสังคมด้วยการสั่งผลไม้ในโครงการผลไม้กระจายบุญ ซึ่งถือเป็นการทำบุญแบบยกกำลังสอง โดยผลไม้ที่ออกมามากที่สุดในช่วงนี้คือมะม่วงหลากหลายชนิด ท่านที่สนใจสามารถโทรมาสั่งซื้อได้ ทางวัดจะจัดส่งไปยังสถานที่ต่างๆที่ท่านจะให้ส่งไป โดยสามารถกดมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สี่ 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 กดหนึ่ง